ส่งงานนะครับผมวันนี้ All New Isuzu 3000 ครับตัว Euro 4นะครับ ก็จัดท่อสูตรลงหน้าเพลานะครับ มี304แท้อย่างหนานะครับ ลูกค้าขอเป็นท่อนปลายส่วนของเก่านะครับ พร้อม เพื่อต่อออกท้ายนะครับเพราะลูกค้ามีท่อนท้ายอยู่แล้วนะครับ อันเก่ามัน ผุนะครับ เป็นเลสนะครับ แต่ว่า ผุนะครับ บางนะครับ แตกนะครับ ตรงนี้ท่อนกลางแตก ก็จัดการชุดใหม่ให้นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ